คนละครึ่งเฟส3เงินรอบ 2 1,500 บาท เข้าวันไหนได้เพิ่มอีกไหมเงินรอบแรกทบได้ไหมใช้เงินไม่หมดโดนหักไหม คลิปนี้ครับผมจะตอบทุกคำถามที่คุณสงสัยเกี่ยวกับคนละครึ่งที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ เรามาดูกันก่อนครับว่าเงินรอบ2เนี่ย 1,500 บาทจะเข้าวันไหนแล้วจะได้เพิ่มอีกไหมนะครับ เงินของโครงการคนละครึ่งรอบแรกทุกท่านคงได้กันอยู่แล้วนะครับก็คือได้ 1,500 บาทนะครับแล้วคุณจะได้อีก 1,500 บาทเพราะว่าโครงการคนละครึ่งเฟส3เนี่ย ได้ทั้งหมดแล้ว 3,000 บาทอันนี้คือเป็นข้อมูลที่ล่าสุดนะครับผมซึ่งถ้ามีการอัปเดตผมจะอัปเดตในช่อง YouTube ช่องนี้แหละครับว่าอาจจะมีการเพิ่มเงินหรืออะไรอย่างไรนะครับอันนี้จะมีการอัปเดตในอีกอนาคตนะครับแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้นะปัจจุบันคือ เราได้กัน 3,000 แล้วได้รอบแรก 1,500 แล้วได้รอบ2อีก 1,500 ครับเอาเรามาดูกันครับว่ารอบแรกเนี่ยทุกท่านแต่ละท่านได้กันไปวันไหนนะครับจริงๆได้กันหมดแล้วล่ะนะฮะได้ตั้งแต่1กรกฎาคมแล้ว เรามาดูกันครับว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยในรอบของอันนี้คือข้อมูลที่มาจากในเว็บไซต์เลยนะครับอันนี้ในรอบของ ทั้งโครงการเลยในเฟส3เนี่ยมีเดือนไหนบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่เดือน1กรกฎาคม64ถึง31ธันวาคม64ครับดังนั้นเนี่ย เวลาของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่3รวมๆแล้วก็คือ6เดือนเต็มเลยนะครับซึ่งจะแบ่งเป็น2ช่วง3เดือนแรกคุณได้ 1,500 3เดือนหลังได้ 1,500 3เดือนแรกเดือนไหนบ้างครับก็คือกรกฎา สิงหากันยานะครับผม3เดือนนี้คุณจะได้เงินทั้งหมด 1,500 บาทต่อคนซึ่งถ้าเกิดเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยคือคุณจะได้เดือนละ500บาทนะครับ ซึ่งในรอบต่อไปครับก็คือคำถามที่เราถามกันรอบที่2คุณจะได้ในวันที่นี่นะ ดูนะ1ตุลาคมถึง31ธันวาคม64ครับ1ตุลาคมคุณจะได้เงินอีก 1,500 บาทดังนั้นครับใครที่กำลัง ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งในเฟสที่1ในช่วง 1,500 บาทแรกครับแล้วใช้แล้วใกล้จะหมดแล้วนะครับก็ควรจะรอใช้ต่อก็คือวันที่1ตุลาคมจะได้อีก 1,500 ครับเพื่อให้คุณได้ใช้เงินอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ลองดูครับลองคำนวณดูว่าคุณเหมาะสมเงินของคุณเหมาะสมอย่างไรจะแบ่งไปใช้เดือนละ500ก็ได้นะครับก็แบ่งเป็นตามกฎเลยนะครับตามเดือนทุกเดือนเลยหรือว่าจะใช้ทีเดียวหมดเลยก็ได้เช่นกันครับซึ่งแต่จะใช้ทีนึงหมดเลยมันมีกฎอยู่แล้วซึ่งผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้วครับว่าการใช้ มันมีเพดาน150บาทต่อวันซึ่งสามารถไปดูรายละเอียดตรงนั้นได้หลังวิดีโอนี้ผมมีคลิปแนะนำไว้นะครับซึ่งรอบ2เนี่ยจะเข้าวันที่1ตุลาคมครับวันที่1ตุลาคมเวลาไหนก็จะมีคนถาม เวลา6โมงเช้าเป็นต้นไปเงินก็จะเข้าไป 1,500 ครับก็เตรียมตัวรับเงินในวันที่1ตุลาคมได้เลยครับ ทีนี้ครับแล้ววงเงินสิทธิ์ที่เหลือรอบ1เนี่ย สมมุติว่ารอบ1คุณไม่ใช้เลย 1,500 นะปล่อยไว้ ถามว่ามาถึงรอบ2เนี่ยก็คืออีก 1,500 เนี่ยจะทบไหมนะครับตรงนี้เขาเขียนว่าวงเงินสิทธิ์ที่เหลือในรอบที่1สามารถนำมาใช้ในรอบที่2ได้ ประโยคนี้หมายความว่ามีการทบนะ 1,500 บาทสมมติคุณไม่ใช้คุณจะเก็บไว้ใช้ 3,000 ทีเดียวเลย ก็ได้ครับเพราะว่าเขาเป็นการทบนะครับวงเงินสิทธิ์ที่เหลือรอบ1เนี่ยสามารถนำมาใช้รอบ2คือทบ มาได้สะสมมา 1,500 เนี่ยสะสมเป็น 3,000 ได้แล้วคุณจะใช้ทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ซึ่งกฎการใช้เรารู้กันอยู่แล้วครับเป็นคนละครึ่งก็คือเราจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐจ่ายครึ่งหนึ่งครับ 1,500 เนี่ยคุณก็ต้องเติมเงิน 1,500 บาทเพื่อจะดึงเงินรัฐได้ 1,500 นะครับ แล้วสมมติ 3,000 ก็ต้องเติมเงินไป 3,000 นะครับ 3,000 ในรอบ 6 เดือนเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากจนเกินไปนะครับทุกท่านสามารถเติมได้อยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนคุณใช้โครงการปกติแล้วครับซื้อของตามปกติแต่ว่ามีคนช่วยจ่ายให้คุณครึ่งหนึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะฮะ จริงไหมครับ เมื่อกี้ผมตอบอะไรไปบ้างแล้วตอบเงินเข้าวันไหนก็คือ1ตุลาคม6โมงเช้านะครับ64นะปีพ.ศ. 64แล้วก็ต่อมาครับได้เพิ่มอีกไหมนะฮะ เงินเนี่ยนะฮะจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่ามีกระแสข่าวหลายๆกระแสข่าวมาพูดไว้แยะครับไม่ว่าจะได้เงินคนละครึ่งเฟส3เป็น 6,000 บาทเป็น 5,000 บาทหรือ จะได้เพิ่มอีก 1,000 บาทหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับณปัจจุบันนะครับยังไม่มีการบอกเลยว่ามีการเพิ่มจริงนะมีเป็นกระแสข่าวมีเป็นคำเขาเรียกว่า มีคนเสนอนะฮะแต่ละท่านแต่ละฝ่ายก็เสนอกันไปแต่ยังไม่มีการสรุปอย่างแน่ชัดว่าจะมีการให้เพิ่มยอดเงินจริงๆครับสรุปแน่ชัดหมายความว่าไงหมายความว่าต้องเข้าครม.หรือคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อประชุมและออกมาเป็นหลักการอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการใช้จริง ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ยก็รอรับเงินอีก 1,500 บาทในรอบที่2กันได้นะครับแต่ถ้ามีเนี่ยก็จะรีบอัปเดตในช่อง YouTube ช่องนี้เลยติดตามเอาไว้ครับ แล้วเงินรอบแรกทบได้ไหมก็ตอบไปแล้วว่าทบได้นะครับแล้วถ้าเชิญใช้เงินไม่หมดเนี่ยจะโดนหักไหมสมมุติว่า คุณใช้เงินในรอบที่1ไม่หมดนะครับ1,500 บาทไม่หมดเนี่ยภายใน3เดือนแล้วไปต่อรอบ2มันก็ไม่โดนหักนะเพราะว่ามันทบได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าจนสิ้นสุดโครงการแล้วเนี่ยวันที่31ธันวาคม64แล้วคุณยังใช้เงินไม่หมดอีกนะ ตรงนี้คุณเงินจะหายนะฮะสมมุติว่า31ธันวาเนี่ยคุณยังเหลือ 3,000 บาทเต็มเหนียวเลยแต่คงไม่มีใครเหลือหรอกแต่ถ้าเกิดคุณเหลือครับอธิบายไว้ถ้าเกิดใครเหลือ ก็หมดเลยก็คือเขาจะเอาคืนไปสู่ภาครัฐครับดังนั้นเนี่ย ก็จะมีวิธีคำนวณให้คุณใช้อย่างไรให้มันสมมุติว่าคุณจะเก็บไว้ใช้เดือนสุดท้ายเดือนเดียวเลยนะครับแบบอดเปรี้ยวไว้กินหวานแล้วแต่คนชอบนะแต่อดเปรี้ยวไว้กินหวานคุณก็ไปใช้เดือนสุดท้ายทีเดียว คุณต้องเผื่อเวลานะครับอย่างน้อยเนี่ย20วันในการใช้นะครับอย่างน้อยเนี่ยก็คือ150บาทต่อวันก็คือสูงสุดที่คุณใช้ได้สมมุติว่า 3,000 บาท ก็เอา 3,000 หาร 150 จะได้เท่ากับ 20 ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณจะใช้แบบรวดเดียวแบบภายในเดือนสุดท้ายควรจะใช้ 20 วันก่อนวันสุดท้ายครับสมมุติว่า 30 ธันวาใช่ไหมครับคุณจะต้องเริ่มใช้แล้วเนี่ย 10 หรือ 11 ธัน10 หรือ 11 ธันวานะครับผมวันแรกแล้วก็ใช้ยาวๆไปทุกวันเลยนะครับวัน150 เต็มจำนวนทุกวันทุกวันจนครบนะครับตรงนี้เนี่ยคุณต้องคำนวณของคุณเองนะครับว่าอย่างไรนะฮะ ก็เพราะว่ามันเป็นการคำนวณถ้าเกิดคุณคำนวณพลาดนิดหนึ่งนะฮะสมมุติว่ามันไม่ทันเพราะว่ามันมีเพดานสูงสุด150 บาทต่อวันเนี่ย มันไม่ทันก็คือ เงินของคุณก็จะหายไปเลยนะครับอย่าปล่อยให้เสียโอกาสนะฮะ ก็ถ้าเกิดคุณไม่มีเงินเติมจริงหรือยังไงจริงๆนะฮะก็ให้ญาติคุณเนี่ยให้เขาช่วยเติมให้ก็ได้นะครับแล้วก็ช่วยกันซื้อของอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่ผิดกฎอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณถอนเป็นเงินสดอันนี้ผิดกฎนะครับ มันถ้าเกิดซื้อขายกันปกติแล้วนะช่วยเหลือกันนะครับแล้วญาติพี่น้องอะไรเงี้ยก็ช่วยกันได้นะครับก็คือให้ญาติออกเงินเติมส่วนคุณแล้วก็ให้เขาใช้เงินที่เขาเติมแล้วคุณก็ใช้เงินของทางคนละครึ่งนะครับก็ซื้อสินค้ากันคนละครึ่งไปด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับมันก็ได้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะสินค้าที่ซื้อได้นะครับก็คืออาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปนะครับสินค้าที่ซื้อไม่ได้ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับยาสูบก็บัตรกำนัลนะพวก gift voucher บัตรเงินสดเนี่ยสินค้าพวกเนี้ย ที่การซื้อชำระบริการล่วงหน้าอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้บริการก็ทำได้ทุกอย่างนะครับผมนวดสปาทำผมทำเล็บ รถโดยสารสาธารณะรถสามล้อถีบได้หมดขนส่งสาธารณะที่ถูกต้องจดทะเบียนถูกกฎหมายได้หมดครับ บริการด้านขนส่งมวลชนสาธารณะครับก็ได้ครับแต่ว่าไม่รวมบัตรกำนัล voucher มันเงินสดนะครับผม โอเคนะครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับถ้าเกิดคุณมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนละครึ่งในเฟสที่3หรือว่าโครงการอะไรนะครับพิมพ์เล่าให้ผมฟังได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ครับต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะครับผมขอบคุณจากหัวใจ และวันนี้ไปก่อนครับ ขออีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าคุณใช้คนละครึ่งแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับเล่าให้ฟังหน่อยนะเป็นยังไงบ้างใช้แล้วดีไหม เหมาะกับคุณไหมสะดวกไหมแล้วคิดว่าต้องปรับปรุงอะไรนะมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะเล่าให้ฟังหน่อยครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ